ใจนี่ ปกติมันก็จะไปในสิ่งที่เราคุ้น เราคุ้นเคยในเรื่องอะไรเนี่ยในชีวิตประจำวัน มันก็จะไปตรงนั้นก่อน แต่เรากำลังจะฝึกหัด ให้ใจกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว เราก็ต้อง คลายความผูกพันกับสิ่งเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของ ตำแหน่งหน้าที่การงาน อำนาจศาสนาพวกพ้องบริวารอะไรเป็นต้น โดย นึกถึงสภาพความเป็นจริง ว่าทุกสิ่งนะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็เสื่อมสลายไปในที่สุด การมาเจอกัน ในภพนี้ชาตินี้ก็ เป็นแค่เครื่องอาศัยซึ่งกันและกันเท่านั้นแหละ ไปเราอาศัยเขา เขาก็อาศัยเรา แล้วก็จากกันไป ไม่สิ่งเหล่านั้นจากเราไปก่อน เราก็จากสิ่งเหล่านี้ไปก่อน แล้วมันจะจากไปตอนไหนเราก็ไม่ทราบ กำหนดเวลาสถานที่ วิธีการไม่ได้ อยู่ๆมันก็มาแล้วก็อยู่ๆมันก็ไปกัน ยอมรับสภาพความเป็นจริงของชีวิต และสรรพสิ่งอย่างนี้ ใจมันจะได้ผ่อนคลาย ไม่ยึดมั่นถือมั่นมากเกินไป มันอยู่ในระดับที่ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเท่านั้นแหละ ดังนั้นเมื่อเรานึกคิด พิจารณาด้วย สติปัญญาของเราอย่างนี้เนี่ย มันก็จะบรรเทาเบาบางในการยึดมั่นถือมั่นมากๆมายึดมั่นถือมั่นพอประมาณ จนกระทั่งคลายความผูกพันได้ อย่างน้อยก็ยังในช่วง ที่เรากำลัง นั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนา ที่เราตัดใจเหมือนตายจากจากสรรพสัตว์และสรรพสิ่งอย่างนั้น คราวนี้มันก็ง่ายแหละถ้าเรา ใจมาอยู่ในสภาพอย่างนี้ มันง่ายแล้ว ในการที่จะรวมใจของเรามาไว้ในตัว และเพื่อให้ใจสบายยิ่งขึ้นแล้วก็แผ่เมตตา คือตั้งจิต ที่เต็มเปี่ยมด้วยความรักและปรารถนาดี ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย สรรพสิ่งทั้งปวง ให้ สรรพสัตว์นั้นอยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากทุกโศกโรคภัยทุกกายทุกใจอะไรต่างๆเป็นต้น ใจเราก็จะได้สบาย ปลอดกังวล จากสิ่งที่ผูกพัน ปลอดกังวลจากสิ่งที่เป็นข้าศึกต่อการกุศล จากความเป็นปรปักษ์ เป็นศัตรูกัน เมื่อเราอยู่ อย่างที่ ใจ ไร้พันธนาการของชีวิต ไร้ปรปักษ์ คู่อริคู่ต่อสู้ คู่แข่งคู่แค้นอะไรต่างๆเหล่านั้นแล้ว มันก็จะสบายไปอีกระดับหนึ่ง เราแผ่ ความปรารถนาดี ไปยังทุกสิ่งเหมือนเราเป็นศูนย์กลางของ สรรพสัตว์และสรรพสิ่งเหล่านั้น ไปทุกทิศทุกทาง ทำความรู้สึกว่าความรักและปรารถนาดีของเราเนี่ย เป็นประดุจแสงสว่าง ที่เริ่มต้นจากตัวของเราแล้วก็ขยายไปรอบข้าง ทุกคนทุกแห่งทุกทิศทุกทาง สรรพสัตว์และสรรพสิ่งเหล่านั้นได้รับกระแส แห่งความบริสุทธิ์ความรักและปรารถนาดีต่อเรา ทั้งหมดเลย เมื่อเรานั่ง ด้วยใจที่ปราศจาก ศัตรูมีแต่มิตร รอบตัวเรา ทั้งมองเห็นมองไม่เห็น ตัวเล็กตัวใหญ่ ปานกลางอะไรเหล่านั้นแล้ว ใจก็ยิ่งเป็นสุข